สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสวันนี้นะคะเป็นเช้าวันพฤหัสวันที่ 11 เดือนมกราคม 2566 นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ป้านันก็จะมาจัดโปรให้เพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านราคาแบบ สุดๆเลยนะคะ ราคา 50 บาททุกต้นทุกกระถางนะคะ ไซส์สวยด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์สวยๆบอนสีสวยๆกันเลย วันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า50 บาททุกต้นทุกกระถางกันเลย จับอะไรก็ 50 บาทนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ 50 บาทเหมือนเดิม ค่าส่งเหมาเหมา 50 บาท แต่ไซส์ 70 ไซส์100วันนี้ป้านันก็มาจัดให้แบบรัวๆเลย 50 บาททุกต้นทุกกระถางบอนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า มาแบ่งปันเพื่อนๆแบบ จุใจกันเลย ยั่วๆกันให้สุดๆกันไปเลยนะคะ 50 บาททุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ใครชอบต้นไหนต้นอะไรนะคะ ชมแล้วก็ดูเตรียมสมุดปากกานะคะ เตรียมสมุดปากกาแล้วจดเลย จดโทรหาป้านันได้เลยนะคะ เบอร์โทรป้านัน 0812810775 นะคะ วันนี้จัดโปรให้เพื่อนๆ 50 บาททุกอย่างเลยนะคะ จับอะไรก็ 50 บาทนะคะ ให้ตอบแทนเพื่อนๆเนาะสุดๆกันไปเลย สวยๆทุกอย่างนะคะ ต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นแรกศิลาหุ้มทอง น้องมีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะ 50 บาททุกอย่างนะคะ ศิลาหุ้มทอง มีจำนวนนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันมีจำนวนนะ วันนี้ปล่อยให้หลายตู้นะคะ ต่อมากาบนาคราชกาบนาคราชนะคะจัดไปเลย 50 บาทนะคะ 50 บาทค่าส่ง 50 บาทนะคะ ค่าส่งเหมาเหมา50 บาทกันเลยนะคะ ต้นต่อมาอันนี้จะเป็น อยู่ในตับสามก๊กเนาะอันนี้จะเป็นละ เดี๋ยวเล่าปี อันนี้เล่าปีนะคะเล่าปี แล้วต่อมาอันนี้จะเป็น ตะวันชิงภพดำๆอย่างนี้เลยตะวันชิงภพนะคะ50 บาททั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าใครยังไม่มีนะคะ รีบกันเลย ต่อมาอันนี้จะเป็นยักษ์รณพักนะคะ ยักษ์รณพัก50 บาทกำลังกัดสีกันเลย ยักษ์รณพักป้านันมีจำนวนนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีจำนวน มากเลยอันนี้จะเป็นหยกกำมะหยี่ดูนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยๆเลยใครเกิดวันพุธนะคะ สะสม หยกกำมะหยี่นะ เลี้ยงหยกกำมะหยี่นี่ดีมากเลยเขาบอกว่าสีเขียวเหนียวซับนะคะ เพื่อนๆจ๋าเก็บซับอยู่นะ หยกกำมะหยี่นะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็น นางเรไรนางเรไรเอาป้านันให้อยู่ที่50บาทกันเลยวันนี้นะคะ อันนี้ก็มีจำนวนนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันจะจับให้อย่างละ1ต้นนะคะ จับให้อย่างละ1ต้น แต่ป้านันมีจำนวนนะคะ คือรุ่นเดียวกันไซส์เดียวกันเลย อันนี้จะเป็นออมนาคนะคะ ออมนาคเอาให้50บาททุกอย่างกันเลยนะคะ วันนี้นะ ก็คือป้านันจะจับอยู่แค่ ประมาณ1ตู้2ตู้นะคะ แต่ว่าป้านันมีจำนวนมากนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีเยอะนะคะป้านันไม่ได้จัดเป็นระเบียบเนาะก็คือจับกันพูดกันเลยเนาะ ต้นนี้นะคะป้านันลืมชื่ออันนี้นางก็สวยนะคะ เพื่อนๆจ๋าให้อยู่ที่50บาทนะคะ50บาทนางสวยมากเลย บอกป้านันลืมชื่อนะคะ แคปได้แคปเลยนะคะ50บาทกันเลย อันนี้จะเป็นนางวาลี นางวาลีก็50บาทแคปได้แคปกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าแคปได้แคปกันเลย อันนี้จะเป็นศิรานักปาด ศิรานักปาดนะคะ อันนี้จะเป็นปู่ทิมปู่ทิมนะคะ เพื่อนๆจ๋า50บาทรีบกันเลย ปู่ทิม อันนี้จะเป็นไก่เศรษฐีไก่เศรษฐีก็50บาทนะคะ วันนี้มีจำนวนมากนะคะเป็นป้านันแบบเอามาจัดให้เพื่อนๆกันแบบจุใจกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋ามาจัดให้จุใจ เพราะว่าแต่ละอย่างนะป้านันไม่ได้จัดออกไว้เป็นนั่นๆแต่ป้านันหยิบแล้วพูดเอาเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าอ้าวนี่นะ นี่นางเลไลป้านันก็มีเยอะ ต่อมาอันนี้จะเป็น จังหวัดพิจิตรจังหวัดพิจิตรก็สวยนะคะ เพื่อนๆจ๋าดูสิดูดอกเขาดูจุดเขานะคะสวยเลย ให้อยู่ที่50บาทกันเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นอะไรอีกนะนี่ลืมอีกไปละอันนี้ก็เป็นบอนกาบบอนแข้งอะไรนะป้านันลืมละให้อยู่ที่50บาทกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าจัดเลย50บาทนะคะ ทุกอย่างทุกกระถางนะคะ ทุกอย่างทุกกระถางเลย อันนี้มหาโลหะนะคะ น้องมีชื่อว่ามหาโลหะ50บาทกันเลยจ้า ต่อมาพันดาว พันดาวก็ให้อยู่ที่50บาทนะคะ สวยๆทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันมีจำนวนมากเนาะ มาแบ่งปันเพื่อนๆกันเลย มีจำนวนมากกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นบอนกาบบอนกาบบอนแข้งนะคะ เพื่อนๆจ๋าเอา50บาทนะ ใครสะสมบอนกาบนะคะ50บาทกันเลย จับอะไรก็50บาทกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะหยาดฝนนี่ก็สวยมากเพื่อนๆจ๋า ก็ให้50บาทจริงๆไซส์นี้ป้านันขายกันอยู่ที่100กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ก็จะเป็นบอนเก่าบอนโบราณกำลังกัดสีมากันแล้ว อันนี้ก็ให้50บาทนะคะใครไวใครได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็50บาทอันนี้มีซับนะคะมีซับ50บาทกันเลยนะคะ มีซับ เดี๋ยวป้านันจะส่องนี่นะนี่หยาดฝนผู้ใหญ่โชติป้านันก็มีเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋านี่จะเป็นไก่ ไก่ชัยรัตน์นะคะเพื่อนๆจ๋าเอาไก่ชัยรัตน์ก็ไซส์อยู่ที่100นะแต่วันนี้ป้านันมาจัดให้นะคะ50บาทอ้าวไก่ชัยรัตน์นะคะ ให้พิเศษกันสุดๆไปเลย อันนี้จะเป็น มณีทองมณีทองก็ให้อยู่ที่50บาทนะคะจัดกันเลยนะคะ50บาทกันเลย อันนี้จะเป็นเลิศมงคลเลิศมงคลนะคะเพื่อนๆจ๋าเลิศมงคล50บาทกันเลยนะคะ นี้จะเป็นเจ้าเวียงพิงเจ้าเวียงพิงนะคะเพื่อนๆจ๋าท่านใดยังไม่มีเนาะชื่อนี้นะคะสวยมากโตขึ้นนางสวยมากนะคะ นี่สยามเพิร์ลสยามเพิร์ลนะคะเพื่อนๆจ๋า50บาทกันเลย นี่เทพเทวาเทพเทวานะคะเพื่อนๆจ๋าเอาเร็วจัดกันเลยนะคะรีบจดนะคะดูแล้วก็อย่าดูเพลินนะคะจดเลยจดชื่อบอลเลยนะคะ นี้พลอยชมพูมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆจ๋าวันนี้นะ FC ทุกท่านรีบจดรีบ สั่งซื้อได้เลยนะคะ นี้จะเป็นปลาบู่ทอง ปลาบู่ทองนะคะวันนี้ป้านันมาจัดให้กันแบบรัวๆเลย70ทั้งนั้นเลยนะป้านันเอามาให้50นะคะวันนี้นะ ปลาบู่ทอง นี้นะคะอันนี้จะเป็นนพเก้านะคะนพเก้าดูสินี่ใหญ่ๆแล้วทั้งนั้นเลยนะคะนพเก้า นพเก้าก็50นี้จะเป็นเดือน เมษา นี่เดือนเมษานะคะเดือนเมษา นี่จะเป็น มนต์สวรรค์อะไรก็50บาทนะคะวันนี้จับมาก็50บาทหมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่บอนกาบป้านันเนี่ย ป้านันลืมชื่อหมดละนางก็สวยทั้งนั้นเลยนะคะคือเขาอยู่ในราคา100ทั้งนั้นเลยป้านันเอามาให้50บาทนะคะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ จัดกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ต่อมา อันนี้มิตรไมตรี นี่มิตรไมตรีนะคะ สำหรับตู้นี้นะเดี๋ยวป้านันส่องให้ นี่นะคะ จะมีประมาณนี้นะคะ ตู้นี้นะ50 บาทหมดทุกอย่างนะคะแคปได้แคปกันเลยนะคะ เพราะบางอย่างป้านันก็ลืมชื่อกันมั่งนะคะ อันนี้จะเป็นหนุมานนะหนุมานหรืออะไร หนุมานออกศึกหรือผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเดี๋ยวป้านันดูขอบก็ก่อน เป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเพื่อนๆจ๋าเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเขามีขอบนะคะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเอาก็50 บาทนะคะนี่นะประมาณนี้นะคะตู้นี้เนาะ ตู้นี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ป้านันเพิ่งเปิดตู้อ้าวจัดกันเลยนะคะ50 บาททุกต้นทุกกระถางนะคะ ดูคลิปแล้วก็จดชื่อบอนเลย ป้านันให้บอนในตู้50 บาทสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ หนึ่งตู้นะคะตู้แรกเอาเดี๋ยวตู้ต่อไปนะคะมาด้านนี้นะคะเพื่อนๆจ๋ามาด้านนี้กันเลยเอาป้านันก็จะจัดให้แบบสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้นะวันนี้อันนี้จะเป็นตู้ที่สองนะคะเป็นตู้ที่สองกำลังสวยกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวป้านันพาชมก่อนเดี๋ยวจะบอกว่ามีชื่ออะไรมั่งนะคะอันนี้เป็นตู้ที่สองนะคะเพื่อนๆถ้าบอกป้านันก็ถ้าว่านั่นบางอย่างป้านันลืมชื่อเนาะก็บอกว่า ตู้ที่สองนะคะมันเป็นตู้ที่หนึ่งตู้ที่สองนะคะตู้ที่หนึ่งผ่านไปแล้วเดี๋ยวตอนนี้จะมาเริ่มตู้ที่สองกันนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย บางอย่างป้านันลืมชื่อเนอะ ต้นนี้นะคะต้นนี้ป้านันก็ลืมชื่อเขาโตขึ้นเขาจะกัดสีชมพูนะคะเพื่อนๆจ๋าลืมชื่อหมดเลย ต้นนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่50 บาทต้นนี้นางสวยมากจะกัดสีชมพูสวยๆเลยนะคะ ให้50 บาท ลืมชื่อกันเยอะเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นองค์หญิงยาติกา องค์หญิงยาติกานะคะเป็นบอนกาบบอนแข้งนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันนี่มีลูกขึ้นมาด้วยนะนี่แสดงว่าชิ้นใหญ่หัวใหญ่นะคะเอาก็ให้50 บาทนะคะให้50 บาทเลย องค์หญิงยาติกานะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นรวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้านะคะใครยังไม่มีก็รีบเลยนะคะ50 บาทนะคะจะเอาไปปล่อยต่อก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าราคานี้ไปได้เลย อันนี้จะเป็นพระยามนพระยามนนะคะเพื่อนๆจ๋า50 บาทนี้ราคาแบบ เบาๆสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า50 บาทนี้ราคาแบบสุดๆกันไปเลย อันนี้มหาเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยๆกันเลยนะคะ น้องมีชื่อว่ามหาเศรษฐี ต้นนี้นะคะต้นนี้สุดปรารถนานะคะสุดปรารถนาชื่อดีดีเพื่อนๆจ๋า50 บาทกันเลยนะคะ สุดปรารถนา ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าฟีนิกซ์สวยดุดันนะคะเพื่อนๆจ๋าฟีนิกซ์นางสวยมากเลยนะคะ50 บาทกันเลยนะคะ อยู่ไซส์100กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ต่อมาอันนี้จะเป็น ทับทิมเมืองจันทร์ทับทิมเมืองจันทร์ป้านันก็มาให้50 บาทนะคะเขาอยู่ในไซส์70ทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้ป้านันมาจัดให้แบบ รัวๆเลย50 บาทนะคะ50 บาทกันเลย ให้ราคาแบบแบ่งปันสุดๆเลยอันนี้ก็50 บาทอันนี้กำลังกัดสีชมพูมาแล้วเบญจรงค์น้ำทองนะคะเบญจรงค์น้ำทองไทยนะคะ ให้อยู่ที่50 บาทนะคะ50 บาทกันเลยอันนี้เจ้าจักรพรรดิอันนี้เจ้าจักรพรรดินะคะนี่นะ เจ้าจักรพรรดินะคะเพื่อนๆจ๋าดูหน้านะสวยๆเลยนะคะ50 บาทกันเลย เจ้าจักรพรรดิ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าดวงอัมพรดวงอัมพรนะคะ50 บาทกันเลย อันนี้จะเป็นเหลือง เหลืองอะไรนะเหลือง ป้านันลืมแล้วว่าชื่อเหลืองอะไรเอารู้แต่ว่าเหลืองและให้อยู่ที่50 บาทเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋าให้อยู่ที่50 บาทนะคะ เหลืองลืมชื่อไปแล้ว อันนี้จะเป็นพระพันวษาพระพันวษาป้านันก็มาให้50 บาทเปิดตู้ใหม่อันนี้มาจัดกันเลยให้50 บาทสวยๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อยากไม่ได้ปล่อยหลายวันวันนี้มาจัดกันแบบให้รัวๆเลย อันนี้จะเป็น มหาดไทยมหาดไทยเอาก็มาให้อยู่ที่50 บาทนะคะวันนี้เปิดตู้ใหม่ให้ราคาแบบ สุดๆเลยราคาแบบโละตู้กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเปิดตู้ใหม่แต่ให้ราคาโละตู้นะคะ โอ้โหสุดๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้อีก อันนี้อะไรอีกเนาะชื่ออะไรอีกอันนี้ก็สีแดงๆเพื่อนๆท่านใดถ้าอยากได้ต้นนี้50 บาทเหมือนกัน ป้านันลืมชื่อหมดแล้วนะคะ มัวจะไปทำงานอื่นลืมชื่อบอนหมดเลยไม่ได้ขายไม่กี่วันนะต้นนี้อีกอันนี้ก็แดงสวยเลยเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นชื่อนักร้องเดี๋ยวป้านันนึกก่อน ชื่อ อะไรนะสุรพลสุรพลนะคะเพื่อนๆจ๋าสุรพลเอาป้านันก็มาให้อยู่ที่50 บาทนะคะ สุรพล อันนี้จะเป็นบอนกาบอีกแล้วบอนกาบเป็นใบกลมนะคะใบกลมทรงถ้วยนะคะเอามาให้50บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าบอนกาบทรงถ้วยนะคะ นี่โตขึ้นนางก็สวย ให้50บาทกันเลย อันนี้จะเป็นนางพลิ้ว เอื้อมก่อนสุดเอื้อมเลย สวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆจ๋าป้านันไม่ค่อยมีเวลาได้มา ทำคลิปเนาะ อันนี้นางพลิ้วจาก70วันนี้ป้านันให้50บาทนะคะอันนี้มีจำนวนไม่เยอะนะคะเพื่อนๆจ๋านางพลิ้วนะ แต่ทับทิมเมืองจันทร์ป้านันเยอะเนาะตู้นี้ป้านันเยอะเลย อันนี้จะเป็น ขุนสามชนขุนสามชนนะคะต้นใหญ่ๆอวบๆกันเลยนะคะให้50บาทนะคะขุนสามชน เดี๋ยวป้านันพาดูก่อน ว่ามีอะไรมั่ง อันนี้จะเป็นชมพูทวีปชมพูทวีป50บาทกันเลยนะคะวันนี้นะคะให้กันแบบจุกๆรัวๆกันเลยนะคะ ให้กันแบบรัวๆเลยไม่มีอะไรที่ว่าทั้งสวยแล้วถูกวันนี้ให้เพื่อนเพื่อน FC กันเลยป้านันไม่ค่อยมีเวลาพอมีเวลามาก็มาจัดให้แบบ รัวๆกันเลยอันนี้จะเป็นกำเนิดทรัพย์นะคะให้50บาทเหมือนกันกำเนิดทรัพย์นะคะ ต้นนี้นะคะต้นนี้น้องชื่อว่าทองพันช่างนะคะทองพันช่างเอาเดี๋ยวป้านันหยิบก่อนอันนี้ก็ชื่อดีๆเพื่อนๆจ๋า ทองพันช่างนะคะ50บาทนะคะ สวยมากเลย อันนี้จะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะก็50บาทเหมือนกันหนุมานขัดสมาธิ อันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยสีหวานๆเลยอ่ะให้ไม่ต้องสนใจชื่อนะคะใครไม่ต้องสนใจชื่อเลยสวยขนาดนี้เอาป้านันก็ให้50บาทนะคะ50บาทกันเลย อันนี้จะเป็นดาบนะคะดาบ ขุนแผนนะคะเพื่อนๆจ๋าดาบขุนแผนเอาป้านันก็ให้อยู่ที่50บาทอันนี้จะใบสวยมากเลยพลิ้วๆสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋าแล้วมีบอนกาบไปอีกหนึ่งหน่อนะ อันนี้ก็สวยเอาให้50บาทนะคะ ใครได้วันนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าได้แบบ สุดๆเลยสุดคุ้มกันเลย พระยาพันวังเอา50บาทกันเลยนะคะ พระยาพันวังก็50บาทอันนี้ทรพาเอาทรพาก็50บาทนะคะ อะไรจับอะไรก็50บาทหมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ออมนาค50บาท อาผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทรก็ให้50บาทนะคะ อันนี้จะเป็นไก่แก้วไพฑูรย์หรือว่าจันฉายให้50บาทเหมือนกันจับอะไรก็50บาทส่องอะไรก็50บาทกันเลยนะคะ นี่มัคควานลังสรรค์ มัคควานลังสรรค์ต้นนั้นก็ให้50บาทนะคะ นี่พญาพันวังกำลังสวยๆเลย นี่จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้า หนุมานเข้าเฝ้าก็50บาท อันนี้จะเป็นขุนสันนะคะ อยู่ในตับวีรชน จากราคา100เอาป้านันมาให้50บาทขุนสันนะคะ เยอะเลยเพื่อนๆจ๋าเยอะๆสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นบอนกาบ นี่จะเป็น เทพประสิทธิ์หรืออะไร อันนี้ก็ให้50บาท อันนี้ก็โตขึ้นนางก็สวยเพื่อนๆจ๋าเอาให้50บาท ต้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีสองลักนะคะสีสองลักก็50บาท นางก็สวยโตขึ้นชมพูจ๋าๆเลย อันนี้จะเป็นทับทิม ทับทิมบุรพา อันนี้สีแดงกระดูกเขียว อันนี้แดงแป๊ดเลยนะคะ โตขึ้นนะ นางจะสวยเต็มที่คือ สุดๆไปเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้จะเป็น ลูกไม้ของคุณหญิงทองม้วนนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่กัดกำลังเริ่มกัดสีชมพูมาแล้วห่อมาแล้วนะคะ ลูกคุณหญิงทองม้วนเอาก็ให้50บาทเหมือนกันนะคะ ให้50บาท สาววารินสาววารินก็50บาทนะคะ โอ้จับอะไรก็50บาททั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้นะ นี่จะเป็นรัตนบุรี รัตนบุรีก็สวยนะคะ โตขึ้นนะอาจจะออกม่วงๆนะคะนี่ก็50บาท รัตนบุรี จะประมาณนี้เนาะ สำหรับวันนี้จะประมาณนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้2ต้นในกระถางกันเลย อันนี้จะเป็น อะไรมั่งหนุมานเข้าเฝ้ากับอะไรเนี่ยน่าจะเป็นลูกคุณหญิงทองม้วน2ต้นให้50บาทเลย วันนี้สุดคุ้มกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าสุดคุ้มกันเลย ใครได้วันนี้นะ สุดคุ้มเลย ใครดูคลิปป้านันวันนี้คุ้มมากเลย ชายชนใหญ่ๆเลยเอาก็ให้50บาทนะคะ ชายชนสวยๆไปป้ายกันเลย50บาท เทพเทวา สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเทพทรงศิลป์เอาสีชมพูเอาก็ให้50บาทนะคะ มันอยู่ไซส์100หมดเลย ป้านันไม่ค่อยมีเวลาพอบทมาก็รีบมาเทกันเลยนะคะ วันนี้นะ ชายชน อันนี้จะเป็น นาลีสยาม นาลีสยามป้านันก็ขายอยู่ที่70กับ100วันนี้ก็มาให้50บาทนะคะ นาลีสยาม จัดให้กันลูกค้าแบบรัวๆเลยนะคะวันนี้ป้านันก็จะมาปล่อยประมาณนี้เนาะ2ตู้นะคะเพื่อนๆจ๋า2ตู้เปิดใหม่แน่นๆกันเลยนะคะ สีหวานๆสวยๆกันเลย ใครดูคลิปป้านันแล้วรีบโทรหาป้านันได้เลยนะคะ รีบโทรหาได้เลย เบอร์โทร 0812810775 นะคะ50 บาททุกต้นทุกอย่างทุกกระถางนะคะ จัดเลยนะคะ เอาให้ครบทุกอย่างกันไปเลย ค่าส่งเหมาเหมา50 บาท ซื้อกี่ต้นก็50 บาทนะคะ ไม่มีบวกเพิ่ม ทั้งโอนและปลายทาง พื้นที่ห่างไกลก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ สำหรับวันนี้ป้านันก็ จะพอแค่นี้ก่อนเนาะ สำหรับวันนี้ก็ป้านันก็ขอขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ ติดตามป้านันอยู่นะคะ วันนี้ป้านันมาจัดให้แบบ ราคาแบบ สุดๆกันไปเลยสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอสวัสดีค่ะ